ครับสวัสดี FC สุขุมทุกคนครับตอนนี้นะครับบ้านลุงหลอดฝนตกแห้งมากเลยนะครับเสียงสันไทยดังจากจากเลยเสียงหลังคานะครับผม <laughs> อ่ะเดี๋ยวลุงหลอดอ่าเสียงดังกว่าสังกะสีหรือเปล่านะครับผมมารายการบั้งไฟนะครับบ้านป่าตองนะครับวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับบ้านป่าตองตำบลโพไซอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธรเปิดหัวบั้งแรกนะครับสิบเอ็ดนาฬิกานะครับอ่าโมงเช้านะครับ นาซาประเทศไทยนะครับ มื้อนี้นะครับนาซาประเทศไทยจุดอยู่ปะติวนะครับแพ้นะครับมืออื่นจะเป็นยังไงโปรดติดตามนะครับบังที่สองแอดเทวดา บังที่หนึ่งนะครับผม มาสองบังนะครับแอดเทวดามืออื่นนะครับ บังที่สามนะครับถ้ำยุ่นนะครับบังที่สี่เทพสมพรนะครับบังที่หาสามเทพบังที่หกสราชวงศ์นะครับบังที่เจ็ด ลูไส้ลานะครับ บังที่แปดจานจานครบาลบวกแอดเทวดาสองนะครับบังที่สองให้เทวดาบังที่เก้านครฝ่าหวนนะครับบังที่สิบเทพสุระบวกกบลายภาคนะครับบังที่สิบเอ็ดภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับบังที่สิบสองซ่าอัมพรนะครับสิบสามนาครโนนติวนะสิบสี่น้องจิตลายุนะครับสิบห้านะครับผู้ตะวันนะครับสิบหกน้องจิรายุนะครับสิบเจ็ดสมจิตมอเตอร์สิบแปดเคยอุทุมพรนะครับตุลาการโดยแก่แดเมืองมหาบวก สิหมวงคนล่าสีนะครับบวกเรดาตุตุเมืองกุดชุ่มนะครับปักดอกไม้ทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจครับมือลุงหลอดกับสิไปหันนะครับอาจจะมีไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งกันอยู่นะครับผมนะเตรียมตัวไว้นะครับฝากกดติดตามลุงหลอดไว้นำนะครับผมส่วนติ๊กสีแดงจึงคืงนะครับเป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอดนะครับขั้นไปบ้านนี้นะครับลุงหลอดคิดว่านะครับทำยุ่นหวานนะครับน่าจะนะครับความชอบส่วนตัวมีถ้ำยุ่นนะครับลูกไส้ลานะครับนครฝ่าหวนนะครับภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับนครนนติ้วนะครับลุงหลอดมักนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปเบิ่งหน้าฐานอีกที่หนึ่งละกันนะครับผม นะ ลุงหลอดคิดว่าสิสิหวานนะครับผมหาบังเลยนะครับมืออื่นนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บัตรปะตองนะครับปักโบลอยเดียวเองนะครับ อ่ะ ส่วนแอดเทวดานะครับลุงหลอดไปเชียร์สองมือแล้วหางเสียบทั้งสองมือนะครับผม ก็เลยพักก่อนนะครับผมส่วนผู้ใดไปบ้านนั่นนะบ่มีบ่มีบังเชียร์นะครับขั้นผู้ใดไปโคกกองบ่มีบังเชียร์ลุงหลอดก็ให้แอดเทวดานะครับแต่อยู่นี่มีหมองเชียร์หลายนะครับบังเชียร์หลายลุงหลอดก็เลยให้ ที่ลุงหลอดชอบมีถ้ำยุ่นลูกไส้ลานครฟ้าฮวนแล้วก็ภูมินรินทร์สิงห์วังไสแล้วก็นครนนติวนะครับผม อ่ะบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวบ่ได้รู้จักกับใครไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักการเป็นสารส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้สมาชิกนะครับ